สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาเล่น Brookhaven กันนะคะวันนี้เราจะมาสำรวจBrookhaven ที่เพิ่งอัปเดตใหม่นะคะเป็นธีมคริสต์มาสแล้วนะคะ โหน้ำบนทางไหนเนี่ยลุงคนนี้เป็นอะไรไม่รู้ทุกคนเดินตามเราเลยนะเป็นอะไรเนี่ยโอ้โห เป็นอะไรก็ไม่รู้นะไปนู่นละ วันนี้เราก็จะมาสำรวจนะคะก็คือมันอัปเดตนานแล้วแต่ว่าเราเพิ่งรู้นะคะไม่ใช่เรารู้นานแล้วแต่ว่าเราเพิ่งมาเล่นอะ ตรงนี้นะคะตรงกลาง น้ำพุนะคะจะเป็นแบบ น่าจะเป็นต้นคริสต์มาสมาวางเงี้ยเหมือนตอนปีก่อนเลยนะคะแล้วว่าเราเคยถ่ายมาแล้วเนาะ นะโอ้โหโอ้โหสงสัย สงครามกันอีกแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันดีกว่า บาซ่า ตรงนี้นะคะเป็นอะไรไม่รู้น่าจะเป็นผับหรือเปล่า แล้วมีต้นคริสต์มาสตั้งไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปตรงร้านอาหาร มีของขวัญวางตรงนี้นะคะประดับร้าน นี่ใครโอ้โหนี่อะไรเนี่ยสงครามอะไรกันตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นคุณพี่ ใจเย็นคุณพี่ อันนี้มันนักเรียนนี่หว่าเอ้าคนไทยนี่ เอา คนไทยนี่ ภาษาเอียงวะ โอ้โอ้โอ้ มีการแบบสงครามในร้านนะคะแล้วตรงนี้เหมือนอัปเดตแบบ อะไรคอลิคอปเตอร์ ใช่ สวัสดีค่ะคุณลุงเมื่อกี้ตามฉันอยู่เลยนะคะคุณลุงคุณลุงนี่ประดับอะไรหลายอย่างนี่ลุง มายิงปืนอะไรตรงนี้เดี๋ยวกระสุนยิงเข้าหัวนะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจตกใจมัน แม่ นั่นอีหยังนะพุ่มไม้วิ่งไปแล้วพุ่มไม้ พุ่มไม้วิ่งไปแล้วโอ้โอ้โอ้อีหยังวะ นี่พวกแกทำอะไรกันฮะ โอ้โห มาเจอนี่คือบ้านหลังใหม่นะคะที่เขาอัปเดตมา ใช่ นี่ลุงตามมาทำไมเอาโอ้โหลุงขับรถพุ่งลงกับดักบ้านเขาไปแล้วมา เราจะมาสร้างบ้านกันนะคะ หาบ้านใหม่ก่อนทุกคน นี่เอาปราสาทไปเลยจ้า แล้วเราก็จะเปลี่ยนสีปราสาทนะคะ ให้เป็นเข้ากับธีมคริสต์มาสนะคะ มีสีแดง โอ้โห แค่นี้เหรอ แค่โบเนี่ยเหรอ โอ้โห ทำเพื่อเลยเนี่ย เอาใครมาตายแถวนี้นะ มา นี่เป็นปราสาทนะคะ ตรงนี้มีต้นคริสต์มาสแล้วก็ของขวัญด้วย ว้าว ทุกคนวิวสวยมาก ตรงนี้มีวิวนะคะ พอดีฉันหนาวนะ ฉันอยากเผาตัวเอง <laughs> ไปจ้ะ เดี๋ยวเราลงไปเล่นข้างล่าง อุ้ย นี่ไงทุกคน บ้านคนนี้สวยมาก วิ ไหนเข้าไปดูหน่อยดิ ล็อกประตูนะคะ กดกริ่ง สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ บ่มีใครอยู่เลยอะทุกคน อ้าว ออกไปแล้ว เดี๋ยวคุณพี่มาถึงก็สร้างบ้านเลยเหรอ ไม่ยังมีคนอยู่เลยนะ เออ ฉันไม่สนเว้ย ฉันสร้างบ้านละ เอาบ้านหลังไหนดีนะ เอ๊ะ แล้วแต่ โอ้ ทุกคน ตรงนี้มีจัดของขวัญวางไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีต้นคริสต์มาสด้วย ว้าว ดูสิทุกคน เขาจัดแบบนี้ด้วยนะคะ มาทุกคน เราคิดว่าเราจะเปิดร้านนะคะทุกคน โห ดูต้นไม้นี่ยังเคลื่อนที่ไม่หยุดนะคะ โอ้โห โอ้โห ไหนขอดูหน่อยดิ เอาไปไหนแล้วอะ เอา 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 ยังมีสงครามกันยังไม่หยุดนะคะ อันนี้ไม่ใช่อิสราเอลนะคะ <laughs> ไม่ใช่อิสราเอลนะคะ มา เดี๋ยวเราจะมาสร้างร้านกันดีกว่า ทุกคน เราเจอยาจก สวัสดีค่ะคุณยาจก อันนี้อะไรเนี่ย ครึ่งหมาครึ่งยาจก ว้าว แจ่มมากพี่ มาเดี๋ยวเรามาตั้งร้านกันดีกว่า เฮ้ย ทุกคน เราเพิ่งเห็นว่ามีลูกกวาดด้วยนะ ดูดิ ลูกกวาด เฮ้ย ทุกคน เราคิดอะไรออกละ เราจะมาตั้งร้านลูกกวาดดีกว่า มา เดี๋ยวมีอะไรตั้งได้บ้าง เดี๋ยวหาก่อนนะ อุ้ย ผับเปิดแล้ว ผับเปิดแล้ว เดี๋ยวค่อยมาตั้งแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาตั้งนะ เราอยากขึ้นไปเที่ยวผับกันนะคะ ฟึมาจ้า มาจ้า เราจะมาเที่ยวกัน ว้าว เราต้องหาท่าเต้นนะคะ ฟึบ มา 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 ท่าเอียงว่ะ เอาแป๊บนึงนะ ทุกคนเมื่อกี้แม่เราโทรมานะคะ เอาเมื่อกี้แม่เราโทรมา เราก็เลย stop คลิปไปแป๊บนึง มาเรามา dance กันดีกว่า ลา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  เฮ้ยเฮ้ยลุงลุงลุงขอ dance คนนี้ลุง ลุงลุง ใครหายวะ มาเรามา dance กัน สนุกเว้ย สนุกเว้ย โอ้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 ทุกคน มันมีการสงครามบนผับนะครับทุกคน โอ้อยู่บ่ได้นะคะ เราต้องมาอยู่นอกๆหน่อยนะฮะ ตื้อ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  ลุงจะมายิงปืนบ่ได้นะ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย คนไทยนี่หว่า ตื้อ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  สนุกมากทุกคน เอา เอา เอาทุกคน เรามามันกันเถอะ นี่ลุงจะเอาปืนมายิงทำไม เอากระถางต้นไม้ก็มา เอาทุกคน ตอนนี้นะคะ หมดเวลาสนุกแล้วสิ ไม่ นี่ลุง นี่ลุงหยุดเต้นได้แล้ว ลุงหัวแดง กับลุงยิงปืนเนี่ย โอ้โห ลุงบอกอุปกรรมนะทราย โอ้โห วิ่ง โอ้โห โอ้โห เต้น อุปกรรมนะทราย ตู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  พอเถอะลุงเอ้ย เปิดจ้ะทุกคน เรายังไม่ทันได้เรียนเปิดร้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อ EP 2 นะคะ บ๊ายบาย